สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมMalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Noah 2014 วันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้เลือกชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูของเรานั้นจะไม่สูญหาย และวิธีสมัครก็ง่ายแสนง่าย เนื่องจากมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารให้ยุ่งยาก โดยใช้เพียงแค่ ID Line เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถย้ายค่ายมาดูกับพวกเราได้ แล้วก็ยังแจกเงินรางวัล 50,000 บาททุกๆ สิ้นเดือน ถ้าหากสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย เมื่อหลายร้อยปีก่อน หลังจากที่โลกของเราถือกำเนิดเกิดขึ้น พระเจ้าได้สร้างมนุษย์คู่แรกขึ้นมา นั่นก็คืออาดัมกับอีฟ ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่บนโลก ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และศรัทธาในเทพเจ้าผู้สร้างเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาถูกล่อลวงโดยอสรพิษ ให้กินแอปเปิลต้องห้ามของเทพเจ้า ทั้งคู่ก็เลยถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ผันตัวมาเป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วก็มีลูกด้วยกันถึง3คน นั่นก็คืออาดิน อาเบล และเซส ซึ่งจิตใจของมนุษย์นั้นเกิดซับซ้อนยากแท้อย่างถึง และเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา คาอิน พี่ใหญ่ได้ลงมือฆ่าอาเบลน้องชายแท้ๆ เพราะอิจฉาที่อาเบล ได้เป็นลูกคนรักคนโปรดของพ่อกับแม่ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้น แห่งการฆ่าฟันของมนุษย์โลก หลังจากสังหารน้องชาย คาอินก็ได้หนีความผิด ไปทางทิศตะวันออก และได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มผู้พิทักษ์ที่ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ ในเวลาต่อมา คาอินก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำกลุ่มผู้พิทักษ์ แล้วสร้างอารยธรรมของตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วลูกหลานที่สืบทอดความชั่วร้ายของเขา ก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นบนโลก หลายร้อยปีต่อมา ลูกหลานของเซธที่เป็นน้องชายคนเล็กจึงลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อปกป้องสิ่งที่พระเจ้าสร้างเอาไว้ โนอาห์ในวัยเด็ก เขากำลังฟังราเมง ผู้ที่เป็นพ่อของเขาเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ในทันใดนั่นเอง เผ่าพันธุ์ของคาอินก็ลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขต แล้วก็ได้ประกาศว่าจะยึดแผ่นดินผืนนี้ ซึ่งพ่อของโนอาห์ก็พยายามจะปกป้องมันเอาไว้ ถึงแม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม หลังจากที่พ่อตาย โนอาห์จึงถูกเนรเทศออกจากบ้าน แล้วมาตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ห่างไกลพวกมัน 30 ปีต่อมา โนอาห์เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีอุดมการณ์เหมือนกับพ่อ และในขณะที่เขากำลังสั่งสอนวิธีการใช้ชีวิตให้แซมและฮามูผู้เป็นลูกชายของเขาแล้วในทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีสัตว์ตัวหนึ่งวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างมาด้วยความหวาดกลัวโนอาห์จึงไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วยเหลือมันแต่ก็น่าเสียดายที่มันตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว แล้วในทันใดนั้นเองพวกชนเผ่าคาอินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับสั่งให้ส่งร่างของสัตว์ตัวนั้นมาโนอาห์จึงสั่งสอนพวกมันจนต้องร้องขอชีวิตก่อนที่เขาจะไว้ชีวิตพวกมันเพราะไม่อยากมีปัญหาหลังจากจัดการกับพวกคาอินพระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินโนอาห์จึงรีบพาลูกๆกลับบ้านที่นาเม ภรรยาของเขากับยาเฟ ลูกชายคนเล็กรออยู่แล้วในคืนนั้นโนอาห์ก็ได้รับสารบางอย่างจากเทพเจ้าซึ่งก็ทำให้เขาเห็นว่าโลกกำลังจมอยู่ในน้ำและมนุษย์ก็กำลังจะสูญพันธุ์โนอาห์กับนาเมจึงออกเดินทางเพื่อไปหาเมทูเซลาซึ่งเป็นคุณปู่ของเขาเพื่อให้ทำนายความฝันที่เกิดขึ้นซึ่งในระหว่างทางเขาก็ได้พบว่าทุกพื้นที่ที่พวกคาอินเคยอาศัยอยู่ล้วนมีแต่ความแห้งแล้งเนื่องจากพวกมันเอาทรัพยากรมาใช้แต่ไม่เคยสร้างขึ้นมาทดแทนมันก็เลยกลายเป็นเหมือนคำสาปที่ทำให้เผ่ามนุษย์ของคาอินต้องย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆหลังจากที่เดินทางมาได้สักพักโนอาห์ก็มาถึงยังหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยศพของชาวบ้านที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไปได้ไม่นาน และดูจากการร่องรอยของการต่อสู้แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาให้เดายากเพราะมันเป็นฝีมือของพวกคาอินอย่างแน่นอน ในระหว่างที่กำลังสำรวจหมู่บ้านโนอาห์ก็ได้เจอกับอีลาซึ่งเป็นเด็กสาวผู้รอดชีวิตพอนาเมได้เช็คสภาพร่างกายเธอก็พบว่าอีลามีแผลฉกรรจ์ที่ท้องซึ่งอาจจะส่งผลให้เธอมีลูกไม่ได้และในทันใดนั่นเองพวกคาอินที่ผ่านมาก็ได้ไล่ต้อนครอบครัวของโนอาห์ให้เข้าไปในดินแดนแห่งความมืดซึ่งที่นั่นก็เป็นที่อาศัยอยู่ของผู้พิทักษ์สวรรค์ที่ถูกขับไล่เมื่อเห็นว่ามีคนลุกล้ำอาณาเขตมันก็ทุบโนอาห์จนสลบแล้วจับครอบครัวของเขาไปขังไว้ในหุบเขาซึ่งเป็นหุบเขาที่ไม่มีทางออกพอโนอาห์ได้สติขึ้นมาเขาก็พยายามอธิบายว่าสาเหตุที่ต้องลุกล้ำเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ก็เพื่อทำภารกิจที่เทพเจ้ามอบหมายแต่ทว่าผู้พิทักษ์ก็ไม่เชื่อและตั้งใจจะขังครอบครัวของโนอาห์ให้อดตายอยู่ในหุบเขาแห่งนี้และในกลางดึกคืนนั้นอีหลานก็นอนละเมอถึงพ่อเพราะพวกคาอินฆ่าพ่อของเธอโนอาห์ที่เข้าใจความรู้สึกการสูญเสีย ก็ได้เข้ามาปลอบใจอีลาจนอีลาเผลอหลับไป แล้วในตอนนั้นเองผู้พิทักษ์ตนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วช่วยครอบครัวของโนอาห์หนีออกมาพอถึงที่ปลอดภัยโนอาห์ก็ได้ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมท่านถึงช่วยข้าผู้พิทักษ์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาแล้วเทพเจ้าได้สร้างเราเหล่าผู้พิทักษ์ขึ้นมาในตอนนั้นร่างกายของพวกเรายังคงเป็นรูปงามไม่ได้เป็นหินอัปลักษณ์แบบนี้แต่หลังจากที่พวกเขาขัดคำสั่งของเทพเจ้าโดยการช่วยเหลืออาดัมกับอีฟพวกเราก็เลยถูกเทพเจ้าขับไล่ออกจากสวรรค์จนมีสภาพที่อัปลักษณ์เช่นนี้หลังจากที่เทพเจ้าหันหลังให้พวกเราก็ตัดสินใจรับใช้คาอินแล้วช่วยเขาสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแต่ทว่าความโลภที่อยู่ในตัวมนุษย์ก็เปลี่ยนเป็นพลังอำนาจที่พวกเรามอบให้กลับกลายเป็นความรุนแรงเพื่อใช้ยึดครองดินแดนต่างๆจนในที่สุดผู้พิทักษ์ที่ทำเพื่อมนุษย์กลับถูกมนุษย์ไล่ล่าซะเองในช่วงเวลาที่ยากลำบากของผู้พิทักษ์ก็มีเพียงเมทูซาลาและคนจากเผ่าเซตเท่านั้นที่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้พวกเราได้ใช้พลังเผาดินแดนแห่งนี้จนมนุษย์ไม่กล้าย่างกรายเข้ามาหลังจากที่ผู้พิทักษ์สำนึกผิดต่อบาปพวกเขาก็ได้อ้อนวอนต่อเทพเจ้าให้มารับตัวพวกเขากลับสวรรค์แต่เทพเจ้ากลับปฏิเสธแล้วลงโทษพวกเขาโดยให้อยู่บนโลกนี้ตลอดกาลและเหตุผลที่ข้ายอมช่วยพวกเจ้าก็เพราะข้ามีหน้าที่ทำตามประสงค์ของพระเจ้าไม่ว่าจะถูกส่งมาในรูปแบบใดก็ตามพอได้ฟังเรื่องราวของผู้พิทักษ์โนอาห์ก็ออกเดินทางต่อเพื่อมุ่งหน้าไปยังดินแดนของเมทูซาลาหลังจากเดินทางออกมาแรมเดือนพวกเขาก็มาถึงดินแดนของเธอเมื่อมาถึงโนอาห์ก็ได้เล่าถึงความฝันที่เป็นสารจากเทพเจ้าให้เมทูซาลาฟังพอได้ฟังความฝันของโนอาห์เมทูซาลาก็ได้ให้โนอาห์ดื่มชาบางอย่างซึ่งหลังจากที่ดื่มมันก็ทำให้เขาเห็นถึงความฝันของตัวเองที่เด่นชัดขึ้นหลังจากที่น้ำท่วมโลกพวกสัตว์น้อยใหญ่ก็พากันว่ายน้ำขึ้นไปบนเรือที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาและนั่นก็เลยทำให้โนอาห์รู้ว่าเทพเจ้าต้องการให้เขาสร้างอะไรเมื่อได้รับคำตอบที่แน่ชัดเมทูซาลาก็มอบเมล็ดพันธุ์ให้กับโนอาห์เพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้โนอาห์ทำตามประสงค์ของเทพเจ้าได้สำเร็จในเวลาต่อมาโนอาห์ก็ได้กลับมาบอกครอบครัวว่าเทพเจ้ากำลังกวาดล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาโดยทำให้น้ำท่วมโลกและครอบครัวของเราก็คือผู้ถูกเลือกให้ช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้รอดพ้นจากบทลงโทษในครั้งนี้ฮามก็เลยถามว่าแล้วทำไมเราจะต้องช่วยด้วยโนอาห์ก็ได้บอกกับลูกชายว่าสัตว์เดรัจฉานพวกนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ที่แท้จริงเพราะแม้ว่าจะอยู่ที่ไหน พวกมันก็ไม่ได้มีความโลภและปล่อยให้พลังอำนาจมาครอบงำว่าแล้วโนอาห์ก็ได้เอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกในดินใกล้บ้านพอในเช้าวันต่อมาก็มีน้ำไหลทะลักออกมาจากเมล็ดพันธุ์พืชนั้นทำให้เหล่าผู้พิทักษ์ตัวอื่นเชื่อว่าโนอาห์เป็นผู้ถูกเลือกให้ทำภารกิจของเทพเจ้าจริงๆพวกเขาจึงยอมสิโรราบเป็นทาสรับใช้โนอาห์เพื่อไถ่บาปที่เคยทำไว้ในอดีตหลังจากนั้นไม่นานความมหัศจรรย์ก็ได้ปรากฏขึ้นเมื่อพื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งและว่างเปล่าถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าที่อุดมสมบูรณ์และไม่เพียงเท่านั้นน้ำที่ไหลทะลักออกมาก็กลายเป็นแม่น้ำนำทางให้เหล่าสรรพสัตว์มาพึ่งพาสิ่งก่อสร้างของโนอาห์ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เทพเจ้าประทานมาให้กับโนอาห์เพื่อช่วยเหล่าสรรพสัตว์ที่บริสุทธิ์นั่นเอง10 ปีต่อมาเรือของโนอาห์ก็ถูกสร้างขึ้นมาเป็นรูปร่างโดยได้รับความช่วยเหลือจากลูกๆของเขาที่ตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มเรียบร้อยซึ่งอีลากับแซมทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักกันและใช้ชีวิตด้วยกันฉันสามีส่วนฮามยิ่งเข้าใกล้วันสิ้นโลกเท่าไหร่เขาก็ยิ่งกังวลว่าตัวเองจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพราะทุกคนต่างมีคู่กันหมดแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีคู่ครองหลังจากนั้นโนอาห์ก็ได้เตือนสติลูกชายว่าเขาควรสนใจภารกิจมากกว่าสนใจเรื่องของตัวเองซึ่งในระหว่างนั้นพวกสัตว์เลื้อยคลานทุกเพศสายพันธุ์ก็ได้เดินทางมาถึงที่เรือพอดีเพราะตอนนี้วันสิ้นโลกใกล้เข้ามาแล้วหลายวันต่อมาในขณะที่ฮามกำลังเก็บสมุนไพรอยู่ในป่าเขาก็ได้พบทูบานซึ่งเป็นผู้นำของเผ่าคาอินที่นำกองทัพค้นหาดินแดนที่อุดมสมบูรณ์พอเขารู้ว่าครอบครัวของฮามมีเรือใหญ่ ที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิดและพืชพันธุ์ที่หายากเขาก็ประกาศยึดดินแดนแห่งนี้รวมไปถึงเรือกับสัตว์ทั้งหมดที่อยู่บนเรือซึ่งแน่นอนว่าโนอาห์กับเหล่าผู้พิทักษ์ไม่ยอมพวกเขาจึงประกาศสงครามขอต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนแห่งนี้ด้วยชีวิตและพอมันเห็นว่ากองกำลังที่พามาสู้โนอาห์กับผู้พิทักษ์ไม่ได้ทูบาก็เลยยอมถอยทัพกลับไปแต่ก่อนไปเขาก็ได้ประกาศว่าข้าจะกลับมาพร้อมกับกองทัพที่ใหญ่กว่าเดิมเพื่อยึดครองดินแดนแห่งนี้ให้ได้และในเย็นวันนั้นสัตว์กลุ่มสุดท้ายก็เดินทางมาถึงเรือของโนอาห์ซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาว่าถึงเวลาที่เทพเจ้าจะกวาดล้างมนุษย์แล้วเมื่อรู้แบบนั้นอีลาก็ได้ให้โนอาห์หาคู่ครองคนใหม่ให้กับแซมเนื่องจากบาดแผลในวัยเด็กนั้นทำให้เธอไม่สามารถมีลูกแต่เธอเองก็อยากให้แซมได้มีลูกหลานเอาไว้สืบพันธุ์และในคืนวันนั้นโนอาห์ก็ได้แฝงตัวเข้าไปในเผ่าคาอินเพื่อที่จะสอดแนมศัตรูซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เห็นถึงความโหดร้ายและกิเลสตัณหาของมนุษย์ในขณะเดียวกันทั้งด้านของนาเม ก็ได้ขอร้องให้เมทูซาร่าช่วยทำให้อีลาตั้งท้องแต่เมทูซาร่าก็บอกว่าจะได้หรือไม่ได้เทพเจ้าจะตัดสินเองเท่านั้นส่วนหามที่ออกไปหาของป่าเขาก็บังเอิญเจอกับหญิงสาวชาวคาอินคนหนึ่งเขาจึงช่วยเธอขึ้นมาอยู่บนเรือในขณะเดียวกันอีลาที่กำลังเสียใจเพราะมีลูกไม่ได้เมทูซาลาก็เข้ามาปรากฏตัวต่อหน้าเธอ แล้วสัมผัสที่ท้องของเธอเบาๆหลังจากนั้นก็รีบบอกให้อีลารีบไปขึ้นเรือเพราะน้ำกำลังจะมาแล้วและในคืนนั้นเองฝนก็ตกลงมาอย่างหนักและนั่นก็เป็นสัญญาณเตือนว่าวันสิ้นโลกได้เริ่มขึ้นแล้วและมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ทูบาน นำกองทัพมาบุกโจมตีเรือของโนอาห์ส่วนฮามกับสาวคาอินที่กำลังมุ่งหน้ามาอย่างเรือก็โชคร้ายเหยียบกับดักสัตว์แล้วในตอนนั้นโนอาห์ที่ผ่านมาเห็นพอดีเขาจึงรีบลากตัวลูกชายออกมาโดยปล่อยให้สาวผู้โชคร้ายถูกกองทัพของทูบานเหยียบย่ำจนตายหลังจากนั้นเหล่าผู้พิทักษ์ก็เริ่มเปิดศึกกับเผ่าคาอินซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ทุ่มเทอย่างสุดตัวจนในที่สุดเหล่าผู้พิทักษ์ก็ได้รับความพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์หลังจากที่พวกเขาตายวิญญาณของพวกเขาก็ลอยกลับไปขึ้นยังสวรรค์เพราะเทพเจ้าได้ให้อภัยพวกเขาแล้วและทันทีที่ผู้พิทักษ์คนสุดท้ายตายคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ก็ซัดเข้ามาอย่างบาคลั่งมันสามารถกวาดล้างทุกอย่างให้ตายไปได้ในพริบตาแต่ก่อนที่คลื่นนั้นจะมาถึงเรือของโนอาห์ทูบานก็ทำลายด่านของเรือแล้วก็แอบเข้าไปหลบอยู่บนเรือ หลังจากนั้นน้ำก็ได้ท่วมโลกตามนิมิตที่โนอาห์ได้เห็นในฝันซึ่งด้านนอกเรือก็เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องอย่างน่าเวทนาของมนุษย์แต่เพียงไม่นานเสียงแห่งความสิ้นหวังเหล่านั้นก็เงียบลงเหลือเพียงแค่เสียงน้ำและความว่างเปล่าเท่านั้นทันทีที่ทุกอย่างสงบลงโนอาห์ก็ได้บอกสิ่งที่เขาตระหนักได้ตอนที่ได้เห็นถึงความโชคร้ายของมนุษย์โดยเขาได้บอกว่าเทพเจ้าไม่ต้องการให้โลกใบนี้มีมนุษย์อีกแล้วดังนั้นการสืบพันธุ์ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป พอหามได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกไม่พอใจ ก็เลยเดินหนีไปที่ท้ายเรือจนได้เจอกับทูบานที่ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นเขาก็เลยร่วมมือกับทูบานเพื่อสั่งสอนพ่อของตัวเองที่ทอดทิ้งหญิงสาวที่เขารักพอสบโอกาสทูบานจึงรับปากว่าเขาจะจัดการทุกอย่างให้เจ้าเองหลายวันต่อมาอีหลาก็เริ่มมีอาการแพ้ท้องแต่พอโนอารู้เขากลับโมโหเป็นอย่างมากเพราะมันจะทำให้เผ่ามนุษย์ยังคงอยู่ต่อไป เขาก็เลยออกไปตะโกนพูดกับเทพเจ้าว่าถ้าอยากให้เผ่ามนุษย์คงอยู่ก็ช่วยส่งสัญญาณให้ข้ารับรู้ทว่าก็มีเพียงความเงียบเท่านั้นที่ตอบกลับมาโนอาก็เลยตีความหมายว่าถ้าลูกของอีลาเกิดมาเป็นผู้ชายก็จะได้มีชีวิตอยู่ต่อแต่ถ้าเกิดมาเป็นผู้หญิงจะต้องถูกกำจัดในทันทีเพื่อหยุดยั้งการแพร่พันธุ์ของมนุษย์7 เดือนต่อมาพายุฝนก็ได้สงบลงและเป็นสัญญาณว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วแซมกับอีลาจึงแอบสร้างเรือเล็กๆขึ้นมา เพื่อที่จะหนีไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเพราะพวกเขากลัวว่าลูกที่คลอดมาจะถูกฆ่านาเมก็เลยไปขอร้องให้โนอาเปลี่ยนใจเพื่อรักษาชีวิตหลานเอาไว้แต่นั้นกลับทำให้เรื่องมันแย่ลงเมื่อโนอาจุดไฟเผาเรือของลูกแซมจึงถามพ่อด้วยความช้ำใจว่านี่คือการกระทำของคนที่เทพเจ้าเลือกอย่างนั้นหรอแล้วในระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังมีปากเสียงกันอยู่นั่นเองอีลาก็เริ่มเจ็บท้องนาเมจึงรีบพาเธอเข้ามาที่พักแล้วคอยเฝ้าเธอไม่ห่างส่วนหามก็ได้โกหกโนอาว่าสัตว์ที่อยู่ท้ายเรือกำลังทำร้ายกันเองทันทีที่โนอาไปดูเขาก็ถูกทูบานดักเล่นงานซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นอีลาก็ได้คลอดลูกแฝดออกมาแต่ก็น่าผิดหวังที่ลูกของเธอเป็นผู้หญิงทั้งคู่แล้วในทันใดนั่นเองเรือก็ชนเข้ากับโขดหินเนื่องจากระดับน้ำที่ต่ำลงจนเห็นแผ่นดินมันก็เลยเป็นโอกาสให้โนอาได้ลุกขึ้นมาสั่งสอนทูบานแต่ในจังหวะนั้นแซมกลับเข้ามาโจมตีพ่อเพราะกลัวว่าพ่อจะฆ่าลูกสาวของตัวเองทูบานก็เลยจัดการกับแซมเพราะเขาจะต้องเป็นคนเดียวที่ได้เป็นคนกำจัดโนอาเพื่อขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของโลกแต่ในจังหวะที่ทูบากำลังจะฆ่าโนอาหามก็เข้ามาปิดจ็อบทูบานในที่สุดและทันทีที่ทูบานตายโนอาก็ดิ่งตรงไปหาอีลาเพื่อกำจัดหลานของตัวเองทั้งสองคนในตอนนั้นอีลาได้แต่ร้องขออย่างสุดชีวิตขอให้เธอได้กล่อมลูกให้หลับอย่างสนิทเถิดท่านจะได้ฆ่าพวกเขาโดยไม่ต้องได้ยินเสียงร้องพอทุกอย่างสงบลงโนอาก็ง้างมีดขึ้นเพื่อที่จะสังหารหลานสาวทั้งสองคนแต่ทว่าพอเขาได้เห็นถึงความบริสุทธิ์และความไร้เดียงสาบนหน้าเด็กน้อยทั้งสองเขากลับฆ่าเธอไม่ลงหลังจากนั้นระดับน้ำก็ลดลงและเผยให้เห็นแผ่นดินนั่นทำให้โนอารู้สึกตัวและคิดได้ว่าเขาได้ทำบาปอันใหญ่หลวงลงไปเพราะเขาคิดจะฆ่าสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดเขามันสมควรตายแต่ทว่าอีลากลับไม่ได้คิดแบบนั้นแถมเธอยังรู้สึกขอบคุณโนอาที่ไม่ฆ่าลูกของเธอโนอาจึงกลับมาเป็นเสาหลักของครอบครัวอีกครั้งและเริ่มสร้างอารยธรรมของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์คงอยู่มาจนถึงทุกวันส่วนหามก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตต่อไป และหนังก็ได้ตัดจบลง
อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับกับ Netflix NF Theater